บรรยากาศเหมือนหนัง CG หนังไอ้นี่เลยอะมึงดูแสงสวยมากอร่อยมากเลยอะ
เออก็ใช่ไงเห็นไหมอร่อย
ไอโรตีสายไหมที่ปิ้งปิ้งบ้านเราสมัยก่อนที่เป็นเราเด็กๆกินกันอะนั่งกันอย่างนี้เลยเหรอคนเวียดนาม ฉันชอบอะลองกินของแท้นะเวียดนามครั้งแรกไส้จุกมาก FC เราเป็นแบบไลฟ์สไตล์แบบว่า
เออ
สนุก hang out กินข้าวแบบว่า
ช้อปปิ้ง
ดื่มช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ตามมาได้ night life ไม่ใช่สไตล์แบบว่าเฮ้ยถ้าจะมาเห็นเราแบบเหงื่อซกๆปีนเขาแล้วแบบพาไปชม museum มาไปดูช่องอื่นเพราะว่าอันนี้ไม่มีสาระ วันนี้อัญญาจะพาเราไปไหน
เออวันนี้จะไปD1นะคะจะพาไปแบบ High End Street ไปดงก่อย
ไป Hermes ด้วยไหมมี Hermes ป่ะ
ใช่มีค่ะมีช็อปดัง
พาไปคาเฟ่ด้วยกูยัง
พาไป
ได้คาเฟ่อีก2แก้ววันนี้กินไป2แก้วแล้วได้อีก2แก้ว
โอเค
เฮ้ยเวียดนามเจริญมากอ่ะมันคือไทยแลนด์นะมันคือแบงคอกอ่ะ อ๋อนี่อัญญาแนะนำมาแลกเงินที่นี่นะครับอยู่ตรง District 1ซาลาเปาบาจาง ซาลาเปานะฮะของเวียดนาม ลองชิมดู
เป็นเอกเนอะเออ
น่ากินเนาะ อร่อยเนาะ ชิมซาลาเปานะคะแป้งแบบนุ่มมาก
เป็นยังไงคะ
มีความเป็นแป้งเค้กอะ
ต่างยังไง
ละมุนมาก คล้ายๆบ้านเรานะ
กลับมา
กินไส้
อันนี้เป็นไส้อะไรคะเอส
ไส้หมูสับกับไข่นกกระทานะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นอย่างนี้น่ากินว่ะมากับผักลวกนะครับแล้วก็ซุป
อืมเออว่ะน่ากินว่ะ
ชิม
สวยมากอีดอก
นี่นะครับเขามี chili oil เนาะแล้วก็มีมะนาว ชิมชิม ชิม อร่อยปะ
อร่อยมาก อร่อย
อุ้ยทำไม บรรยากาศเหมือนหนัง CG หนังไอ้นี่เลยอะมึงดูแสงสวยมาก
ใช่ไงเนี่ยแสงแดงเขาบอกให้มาถ่ายตอนช่วงเวลาปุ๊บ เลิศเป็นไง
อุ้ยอร่อยซุปอร่อยจริงๆเปลี่ยนไปหลายๆร้านจะได้กินหลายๆร้าน
เราจะได้กินเยอะๆเออ เหมือนชิมมึงว่าเวลาเขาแดกกันเนี่ยเขาแดกกันหมดไหมเวลาเขาทำรายการอาหารเนี่ย
ไม่หมด
เออ
กินอะไรนักหนากิน 2-3 อย่างก็เหนื่อยแล้วนี่นะคะ
อืมฮะ อืมฮะ
มันคืออะไรอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อีดอก ที่กูใส่นี่ด้วยไงพริกออย
อุ้ยอันนี้แบบ
ให้กี่คะแนน
อันนี้ให้10ไม่หักเลยก๋วยเตี๋ยว
อืม
มาเช้าเจ้าดังยังก็ดีแต่เฉยๆอันนี้แต่อันนี้อร่อยนี่นะครับเดินมามั่วๆมาเจอร้านเนี้ยอร่อยมากเลยแกอยู่ตรงแถว
อืม
District 1เนาะ
ใช่ค่ะ
ทางจะไป Hermes 10 นาทีเดินพากูไป Hermes มึงใช่เหรอเนี่ยแถวเนี้ย มันดูไม่ใช่นะ
เดินตัดตลาดไง
ต้องตัดตลาดไป FC ครับผลไม้เขากินเหมือนบ้านเราเลยเนี่ยมะละกอกล้วย
จริงๆเขาอุดมสมบูรณ์ไง
เหมือนกันเลยอ่ะขนมหวานก็น่ากินนะ FC เหมือนคล้ายๆบ้านเรานะดูดิ
บ้าจ่าง
นั่งโต๊ะ VIP ก่อนนะคะ เซตนี้ทั้งหมด 75 บาทแกมาพร้อมกับเบียร์ชีสอาร์ติโชกเลมอนเนดด้วย
อร่อยมากนะ
มันคือข้าวหมูแดงเนี่ยครับ
แต่เอ็ดที่ชอบกินอยู่แล้วอะใครว่าเป็นไง เป็นไง
อร่อยแต่ไม่ว้าว
เออ เพราะเรากินก๋วยเตี๋ยววาว
ข้าวจะมีความมันๆเหมือนข้าวหมูแดงอ่ะมีความมันๆแล้วมีกุ้งทอดด้วย
มันเหมือนมันอารมณ์ข้าวคลุกกะปิมัน
อร่อยเนาะ
เออ
คนผ่านมาแล้วเขาเหมือนเขาจ้องโทรศัพท์อ่ะ อันตราย
เราจะไปถนนเราจะไปดองก๋อยคือดองก๋อยคือ High End Street ซึ่งจะมี shop เยอะมากเป็น shop แบบเหมือนเป็น shop แยกเลยนะคะมันไม่ได้อยู่ในห้างเนาะ
มึง high-end แล้วมึงพากูมานั่งอย่างนี้เลยนะ ฮะ
เราก็แบบ
กูถ่าย FC ดูก่อน <laughs> เหรอมึงพามาแล้วมึงพานั่งกูพื้นอย่างนี้นี่นะ
VIP VIP ค่ะ VIP
เวลาจะเรียกเก็บตังค์ก็ติ๊งติ่งนะคะแล้วก็แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาแปลว่าเก็บตังค์อ๋อนี่เขาคั้นมืออย่างนี้เลยจ้ะ FC แรงมากแรงมากแม่ ชิมน้ำส้มเขียวคั้นสดนะคะ
เป็นไง
นี่ไม่ใส่น้ำตาลเนาะอร่อยหวานมากเลยเนาะ
มึงใส่ไปเมื่อกี้เห็นเขากูบอกว่าพอคือเขาลืมไงเขาใส่ไปหน่อยนึงแต่โอเคมันหวานอยู่แล้ว
จริงๆไม่ต้องใส่เลยนะ หวานแม่บอกว่าอันนี้ต้องกิน อีกละแล้ว กูจะมี ร้านต้องร้านนี้ด้วยใช่ไหมแก ชิ้นนี้เกือบ30นะ FC ไม่ถูกนะ อันย่าอร่อยว่ะ
ก็บอกแล้วอร่อย บอกแล้ว
ร้อนๆกรอบๆมันหวานแต่ไม่หวานเกินเนาะอร่อย
บอกแล้วอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เออก็ใช่ไงเห็นไหมอร่อย
นี่นะคะหมูย่างกึ่มต่ำ กินไม่ไหวแล้วมึงเดี๋ยวค่อยกินมันเป็นเมืองที่แบบมี dynamic มากเลยที่แบบคนเยอะอ่ะแล้วก็แบบทุกที่ที่ไปอะไรอย่างเงี้ย ชอบนะ จะไปห้างไฮโซอยู่ตรงถนนท็อปปิ้ง high-end เอียนย่ามึงพามาตึก ใช่เหรอมึง I want to go to luxury bar but you take me this kind of place. ร้านมัน hidden มันเท่มาก FC แล้วก็ถ้า5โมงถึง8โมงนะครับเย็น จะได้ buy มี Happy Hour buy one get one free cocktail เนาะมาได้แนะนำนี่มาตอน8โมง20ผ่านไปแล้ว20นาทีค่ะ แดกอีกแล้วเพิ่งแดกแดกอีก ไหนบอกไม่หิวไงมึงนี่ตัวสั่งจริงๆ ใครมาเวียดนามอัญญาบอกว่าให้มาร้านนี้นะครับ Legend Coffee กาแฟร้านนี้อร่อยมาก10เต็ม10ใครมา Hochimincity ใครมาเวียดนามต้องมากินนะโอ้ย ของชอบ เขาน่ากินมากอะ FC ดูดิ นั่งกันอย่างนี้เลยเนาะคนเวียดนาม ฉันชอบอ่ะคือขนมอะไรวะ
โบเปียะเงาะ
ปอเปี๊ยะเงาะ เฮ้ยจึ้งอ่ะ
ดูนะดูนะนี่ดูนะ
skillful มากแม่นางคนนี้ วิทยายุทธขั้นสูงสุด
นี่มันเป็นเส้นนี้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย my god
มันทำมา มันทำมาจากอะไร
ไม่รู้อันนั้นน่าจะเป็นน้ำตาลไงเหมือนในเนี้ยเหมือนที่
โรตีสายไหม
ไม่ใช่โรตีสายไหมที่ปิ้งปิ้งบ้านเราสมัยก่อนที่เป็นเราเด็กๆกินกันอ่ะ
อ๋อว้าวสายก็เหมือนไอ้ขนม
ว้าว วิทยายุทธท่าน
เหมือนขนมอะไรฟูๆนะเอสใช่ไหมที่หวานหวานน่ะที่งานวัดอ่ะ
สายไหมสายไหม
โอเค ด้วย
กลับบ้านเนาะอัญญาทำยำขนมจีนให้เอ็ดดี้กินแล้วเรากินลูกชิ้นที่บ้านนิดนึงเนาะแล้วก็ออกไปตอนกลางคืน
ใช่
ติดฟันอ่ะ
เออมันติดหนังหนังหนังเอสมาเดิน
อร่อย มีความมะพร้าวมะพร้าวหวานเหมือนจะหวานมากแต่ไม่หวานมากขนาดนั้นค่าไข่แอดด้วยนะคะเมื่อกี้เช็คราคาดูคืนละ10,000กว่าบาท ทุกวันค่ะปะนี่เลยคาเฟ่ กระเมยทางขึ้นนะคะ Good morning จาก Hochimincity นะคะแกอยากกินกาแฟด้วยแต่ไปยังไม่เอาร้านมาวานแล้วอ่ะมันไม่มีกาแฟแบบ
เหมือนไหม มี
คือที่เนี้ย เขาจะกินกาแฟใส่ condensed milk แล้วมันหวานมาก เรารู้สึกว่าทุกอาหารทุกอย่าง
อืม
ที่ Hochimincity แบบหวานนะก๋วยเตี๋ยวไม่งหวานเลย
ใช่ก็คือโฮจิมินห์คือเขาได้ฉายาว่า เมืองเนี้ยกินหวาน
อืม
แต่
โฮชีมิน
แต่ถ้าไปฮานอยจะเดี๋ยวให้เอสเขาไป compare ว่าอาหารจะออกหวานไหมคะ
ผมแถวบ้านอัญญานะครับ เดินมาหาอาหารเช้าทานก็เป็นอารมณ์แบบทองหล่อประเทศไทยอะ expat อยู่เยอะเนาะ บาร์ที่เมื่อวานอยู่ไปก็มีฝรั่งเยอะ เนี่ยเห็นปะ
นี่ไง
เจอละ Breakfast here in Vietnam อะไรอ่ะอันนี้น่ากลัวมาก
ขนมกินเล่น
จริงเหรอมึงมันเหมือนแบบ
รสชาติเหมือนกระดาษเคี้ยวเคี้ยวไปมันก็เจออะไร
น่ากลัวมึง
มันก็เขย่าเขย่าต้องซื้อกินเอส
หรอไม่เอา
เหมือน snack อ่ะ
หน้าตาไม่น่ากินเลย ต่อราคาละ
Cái này là
Miss Congeniality
1.000, 1.000.
Cái này là 100.000.
À 100.000.
Dạ, cái này 150.
Ờ,
อยู่มา7 เดือนพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค
อ๋อกำมือ
กำเมืองกำเมืองคือเราอ่ะ บอกมาแล้วนะเพื่อนแบบ FCS หลายคนอ่ะอาจจะเข้าใจผิดคืออันด้าเป็น consulting เป็น recruiting IT จริง ๆ คือแบบว่า
บางเรื่องก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงใช่ไหมทุกคนสงสัยสับสน
ให้เวลาขายตัวเองหน่อยอุตส่าห์มา host เอ็ดดี้
ใครมาแบบใครต้องการหา tech แบบ candidate เก่งๆ ก็ติดต่ออัญญาได้นะคะ
ระดับ C level หรือระดับอะไรก็ได้
Executive level mid level บอกยินดีเพราะเรามีน
มีลูกทีม
้องๆ มีลูกทีมน้องๆมีไทยแลนด์ก็มีทีมเวียดนามเราก็ดูแล
ขายต่อไป
ฉะนั้นเนี่ย across region ค่ะ please please contact me directly.
โอเค เราจะ drop IG ไว้ให้นะคะ ที่ขนมเหมือนที่ฝรั่งเศสเลยอะ FC เพราะว่าเขาอาจจะแต่ก่อนเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสเนาะเออ น่ากิน โอ้โห ราคาช็อกโกแลต import ที่นี่คือขนลุกมาก FC อันเนี้ยเอชชอบทานนะ แท่งละประมาณ300อะครับ ของ Lindt เนี่ยอัญญาจะพาไปไหนแถวบุยเวียงเหรอ ก็คือข้าวสารที่เวียดนามนะคะ จะเดินช้อปปิ้งไปด้วยตามถนน อาหารก็คือจุกๆ เหมือนบ้านเราเลยจ้ะ
Hot half for me.
บั๋นหมี่นะคะ ขนมปังเวียดนามนี่ ใช้คำว่าบั๋นหมี่นะกินมาก
ของยูว่าเอง
เวียดนาม coffee นะครับกุกลองอร่อยนะ เข้มแต่หวานเยี่ยๆอันนี้แวะกินก่อนตั้งแต่เช้ากินเป็นแซนด์วิชเป็นแค่อันเดียวเองนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรบั๋นหมี่เนาะ
อือหือ
มีผักไอ้นี่มาให้ด้วยอ่ะเต็มเลย FC
นะคะแล้วก็ใส่เครื่องที่เขาให้มาไปแล้วก็กิน อันนี้คืออะไรอ่ะ
Pickle ไอ้ที่เป็นหัวไชเท้า pickle
อืม อืม
ลองกินของแท้นะ เวียดนามครั้งแรกไส้จุกมาก FC อืม อร่อย หวาน กรอบเผ็ด แล้วก็ตอนแรกเอ็ดกลัวไอปลาเตกอะไอตัวตับห่านป่ะหรือตับไก่
ตับไก่มา
เพราะว่าปกติไม่กินตับไง
อืม
กลัวมันจะเหม็นคาวแต่นี้ไม่คาวเลย โอเค อร่อย อันนี้เราอยู่หน้าบุ๋ยเวียงนะครับ ก็คือเหมือนข้าวสาร Road Thailand เนาะเป็น walking street อ่านย่าทำงานได้ จับเหยื่อเลยค่ะ
แปด600,900
900ต่อตัวหรือต่อกิโล
600,000
lobster นี่ค่ะ
เนี่ย600,000 500,000 small 600,000ใหญ่700,000ใหญ่
นี่คือเหมือนเยาวราชเลยอ่ะแต่คือมันคือบุ๋ยเวียงนะครับ เหมือนประมาณสีลมพัดพงบางลาอะไรประมาณเนี้ย แต่ตรงนี้มีความเป็นเยาวราชนะ อันนี้เคยมาเที่ยวแถวนี้ปะ
ไม่เคยเคยแต่เดินผ่าน
เคยมาเที่ยวหรือมาทำงาน
ไม่ได้เดี๋ยวโดนเจ้าถิ่น
ไม่เคย <laughs> เมื่อกี้เจ้าถิ่นคนหนึ่งเดินไปฟาดมากเลยนะ
เดี๋ยวโดนเจ้าถิ่น
<laughs> คือตอนนี้เรา5 โมงเย็น มันแบบมันเทคโนแล้วอะ
นะ ยัง แล้วก็ดังทุกร้าน
เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมาได้นะ FC เออแต่มันคือคลืนนานย่า
เนี่ยเป็นอย่างนี้
you ก็มาหาลำไพพิเศษแถวนี้ดิ ช่วงไหน slow ช่วงไหนงานน้อย you ก็มาหางานแถวนี้ ไม่ใช่สไตล์เราไงแต่ว่าถ้าคนที่ชอบสไตล์แบบอย่างเงี้ยก็มาก็ enjoy เลยอ่ะเขาแบบเออแบบ hospitality มาดึงเหมือนเมืองไทยเลยอ่ะว่าแบบไปดื่มเบียร์ไหมอันย่ามันจะไปฉี่บอกไม่เอาเสียงมันดังเกินแล้วมันแบบไม่ใช่สไตล์อะไรเงี้ยก็เราไป
เขา approach
rooftop ดีกว่าเนาะก็มาถ่ายให้
ไป rooftop
FC ดูแล้วกันว่ามันเป็นสไตล์ยังไง
นี่เห็นไปข้างหลังเห็นป่ะข้างหลังก็จะแบบเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออมันก็คือที่นี่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่เวลาถ่ายอะไรเขาแบบเขาชอบมากเลยเนาะเขาชอบให้เราถ่ายเออเราแบบบางทีไปที่ถ่ายที่ยุโรปอย่างเงี้ยห้ามถ่ายอย่างงู้นอย่างงี้มันก็ลำบากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากแต่ที่นี่เขา
ออน ไม่ให้เออเขาไม่ห้าม
friendly มากก็ปุ๋ยเวียงน่ากลัวนิดนึง
ร้าน
<laughs> ก็เลยเราจะไปดื่ม Sea Sunset นะครับ for the first time at Hotel the Art ใช่ไหมเป็นเรียกว่า
เป็น social club
the social โอเคเป็น rooftop ที่ดีที่สุดในเมืองแล้วปะ
ก็ดังมาก อันนี้ดังนะ ดังก็อยากให้ทุกคนมา
อยู่ชั้น 23 นะครับ rooftop บน Hotel The Art เป็นเครือ M Gallery นะคะ วันนี้อัญญาพามาถูกใจมากเลยอ่ะ พาไปช้อปปิ้งแล้วก็พามาดื่มคือเอ็ดดี้ชอบเอ็ดดี้ไม่ชอบแบบแฮกๆเอ็ดดี้ชอบแบบสบายๆสวย
ดูวันนี้ชุดก็เต็ม
ๆไม่เต็มวันนี้มาสบายๆไม่ได้จับว่าจะมา rooftop เลยนะ
ใส่หมวก ก่อนสิ
เป็น เรามาไส้งอนแล้วเราใช้กระเป๋ามีไส้งอน โอ้โห วิวนี่คือที่สุด FC โอ้ยหนักมากเลยชนีโดนขอแต่งงานค่ะ FC ใครมีโอกาสได้มาโฮจิมินห์ที่นี่แบบ happening มากเลยนะครับ Social Club at Hotel des Arts นะครับ นี้อัญญาพามาทาน 13 เหรียญ restaurant นะคะ เสียงเป็นไอ้นี่ละ เป็นกระเทยละตลอดเลยนะมึงเอาลูกเขามาเลี้ยงเนาะ
เสื้อสีฟ้ามากูงงมาก
สวย กุ้งพันอ้อยน่ากินมากเลย
Can I have M please?
Fish
Very big. ต้องถ่ายให้หมดว่ากินอย่าง
ปลาน่ากินมาก FC กินยังไงอ่ะยู
เดี๋ยวเขาทำให้
เอาเหรอ
ไหมเวียดนามนิสคอบง
Vietnamese Cá tai tượng.
กาไทยต่อง
กาตาตึงกาตาตึงกาตาตึง
น้ำพริก กะปิเวียดนาม
You can take the one. Get the one.
เหม็นเชีย มีปลา มีขนมจีน มีผัก มีมะเฟืองนะคะ แล้วก็มีกล้วย ใส่น้ำจิ้มอะไรดีเอ่ย ปกติน้ำจิ้มมันไหนอะ
น้ำจิ้มหวาน
เราใส่น้ำจิ้มกะปิ ซีฟู้ด hot pot นะคะ น่ากินมาก อารมณ์สุกี้บ้านเราเนาะ Good morning ครับ FC ตอนนี้เอ็ดก็มาว่ายน้ำนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่ Hochimincity จริง ๆ แล้ว flight ของเอ็ดเป็นตอนเที่ยงเนาะไปถึงบ่าย2แต่ว่าพอดีไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรได้อีเมลเมื่อวานก็คือ flight เลื่อนไปบ่าย3ไปถึงนั้นบ่าย5ก็อยู่ประมาณมีเวลาแค่วันครึ่งนะครับที่ ฮานอยก็เดี๋ยวจะถ่าย vlog คนเดียวฮานอยเนี่ยไป solo trip เลยนะครับ ก็ไปชิลๆเลยอาจจะแบบว่าดื่มเดินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น heritage อาจจะพาชม museum บ้างก็ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ we'll see เพราะว่าเออไม่ได้plan อะไรมากนะ อยากมาชิลๆ relax นะเพราะว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งปีละ ก็ตามไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัว แพ็คกระเป๋าแล้วก็ไป airport ละ ขออนุญาตแจ้งข่าว Music Festival ที่แซ่บที่สุดใน 3 โลก งาน Prism นะครับ เป็น Music Festival ของเก้งนะครับ จะจัดในวันที่ 9 10 11 เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ แต่ละวันก็จะมีธีมในการแต่งตัวไม่เหมือนกัน จัดที่ JJ Hall นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ IG ไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมสำรองบัตรล่วงหน้าด้วยนะคะ ก่อนบัตรหมดรีบเลยมาสนุกกันนะคะ ช่วงนี้เอ็ดดี้อยู่เมืองไทยนะคะ สปอนเข้าได้นะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ bye.